ไอ้โอ้เล็กตายเนี่ยมาแล้ว ไอ้โอ้เล็กตัวเดียวว่าไม่วะไม่ละนูดิ ตายไหนวะ มันเต้งไอ้นู่นนักเหลือกันไอ้นู่นไม่เล่นไอ้นู่น
ไม่ดู
อ๋อ อยู่ไปอยู่ในไกลละมุดใช่ไหม ลูกวัวเลย ลูกวัวเลย
มาจาก
อ๋อ
ซื้อไปจากบ้านพี่เบลแล้วจะใกล้ไปเนื้อเลย
อ๋อ อ๋อ คนจังเดียวมัน
ช่วยลบมาบอกช่วยลบได้ไม่อยากย้อนเล่นจากตาย
อืม
มันก็บอกกันมันก็รักอะไรแต่ว่าแหลกไปแหลกมันไม่จนติดตามมันตามไปแลกอะไรนะมันจน
อ๋อมันจะมีอย่างนี้เหรอกัน
มันจะไปจากเนื้อต้องเนี่ยว่าถ้ามาจนละหนู
อืม
ไม่จะเข้าแก่นะเนื้อมาหลับ
อืมต้นมันว่า มันว่าใจ
แต่วันนี้ตอนลงไปอากาศนี่มั่วตาย
อืมเดี๋ยวมาต้องเลยกันเนี่ย
ว่างเร็วว่างได้ 10 นาที ไม่เจอวัวน้ำควันนี่เป็นลมมันโดนกลาง ว่าหน้าดับแป๊บจากก่อนปะ
ลงงอกูดีดังจะมาอีกลงงอกูดีดังลงงอกูดีดังจะมาอีกลงงอกูดีดัง
ยึดจะไม่เป็นไรเงินใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกว่ายึดก่อนยึดก่อนยึดก่อนแต่ว่าเรื่องนี้ยึดก่อน17 ปียึดจะไม่เป็นไรเงินใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกว่ายึดก่อนยึดก่อนยึดก่อนแต่ว่าเรื่องนี้ยึดก่อน17 ปี
ลงงอกูดีดังจะมาอีกลงงอกูดีดัง
ตามเรื่องเดี๋ยวจะก้องดันลงมึง
บัว
บัวมึงตามแกก็
บัวปู อย่าด่าน้องนะก็ตามมาเปวะนะ ไหนอุ้มบัวบัวแต่เดี๋ยวหนังกันไหนบัวนะบัวเรา อะไรนะบัว นี่น้องนี่เราไม่รู้มันแบกอะไรมาได้ช่วยมันกลองจังแล้ว
มาใส่กล้องเลย
จ้างเลยแม่ทักชุดที่แม่กับเจ๊เป็ดเจ๊เป็ดไอ้เจ๊เป็ดฝา
ไอ้เด็กกูฝากเองเดี๋ยวกูฝากเอง
เจ๊เป็ดไม่ยุติมันฝากได้นะ
เอออย่างนี้นะ
เออเรื่องของเราตัวน้องโยมตักไม้แล้ว
เนี่ยก็ติดน้องติดด้านติดที่
ไม่อะ
โดนจี้ไปเลย
ไม่รู้เขาจับตัวมันออกเลย
อย่างการไม่เลยแต่กูป่าอยู่เก้า เนี่ยพออยู่นี่อย่าปาดคนไหน พอก่อน
ไม่
มาจ้ะเลยยังกี่คน
ว่าคนนี้กำนันตั้งใจทำเป็นบอกว่าไม่ตั้งใจทำเลยเลย
แล้วบอมก็ล้อมือพวกนี้เนาะ
ว่าบ้าก็ร้องว่าลูกเต้าเต้าตัวทุกคนก็เอามาเลย
ยาอะไรได้คนช่วย
ตั้งใจเลย
ตั้งใจเลย
ตั้งใจอยู่เว้นว่าลูกเต้า
ตั้งใจเลยคนนี้ ตั้งใจไม่ตั้งใจเลย
เนี่ยเต้าอยู่ไหนเนี่ยบอกกำนันอยู่นี่
ช่วยนะ
เต้านี่กำนันอยู่นี่กำนันอยู่นี่
ลองว่ากูต่อไปกูที่ตั้มนะไม่ลองว่ากูต่อไปกูที่ซ้ำนะ ระวังโดดวาเลนไทน์เป็ดชมพูก้องยังแข่งบ้านหัวปลาละโนดนะป้องกับโดดตองไล่อัศวินกวนเมืองเรียกว่าดอกบัวก้องน้องอามกายกูจอตอง96นะ320,000 บาทนะหัวกูที่ตั้มนะลองหัวกูที่ตั้มนะจะมาจริงนะ
จ้าได้ปอขอไปอยู่ใช่ไหมปอขออยู่แต่ว่า
อย่าโต้มาดีใจกับท่านโบก็ได้แค่นี้ได้แค่
เออเราเอาไหมอ่ะ
นี่ยังไงวะ
ผมมาดินี่
เราเอาไหมได้ไหมพี่จ้า อ๋อโบอะ สโลแกนโบอะไรโบ
โอเค อ๋อ
นั่นเลย
เมื่อก่อนป่ามู่ที่ปกติ
เมื่อก่อนเดินทางเล่นได้กันเนาะ เล่นได้ใช่ไหม
แต่มู่
โอ้
ติดลังจะบังหน้าที่ได้
น่าหนังคุยเล่นนะ
ไม่มี
พยายามร่วมกัน
ก็วิ่ง เนี่ย ต้องกูอย่าบอกนะครับ
นั่นเลยนะ
อันนี้นี่ว่า
แต่ว่าที่ไปว่าไปว่า
ต้องบุญมึง
เชียงหวานอยากไปต่างไต้หวันว่าตรงนู้นละ
ตกใจอ่ะ
ได้20 โลได้
อันนี้ก็ดี ไอ้โดนมังโจนี่แต่ว่าในโดนตรงกลางมานี่อ้นเหล็กเดินทางอ้นเหล็ก
อ๋อมาก็ชวนแบบใช่ไหม
ในอ้นจนหนอกจนบางลำ
ว่ามันมาไปหมุนทำกันกับเรานะน้องนะ
ก็เดินทางไม่รู้ โมไม่ตกเราก็เดินทาง มาไอ้ที่ก้าวจ้างกันตึงจนนั่นกันเลย อันเลยมั้ง แหล่ดีกว่าไม่รู้ไงมา ไม่รู้ไงมา
ไอตัวนี้ตัวนู้น
ตัวเนี้ย
เอ๊ะกัน
นี่มามันตาหวนมันไปทางไหน
เดี๋ยวเสียดายเลยพวกแกวันนะ
มันโอ้ว่าเดินทางทุกมารถตั้งแล้วตึงมาเลี้ยวโค้งรถเดี๋ยวว่าจวงนี้ตึงเดินใจเลี้ยว มัน ผมยอง ผมเดินเนี่ยผมกี่ต้องใจเย็นผมต่อความอยู่เหมือนผมเปมาพอเปนะตรงที่ ผมบอกลัง มัน เดี๋ยวหมูตัน ครับเดี๋ยวหมูตันผม ลงกันนู้นราคาเพิ่มไปนะราคา71มาหมดจน มาถึงขึ้นมาเด้งตัวราคาเด้งตัวราคาที่มาผมไม่ฟัง ไปเต็ม โอ้ เดี๋ยวเด้งเกี่ยวติดเลย
อีแบงโดหมูตันไม่ต้องก้าวนั่นไปเลยหมูตันหนักนั่นเลยกับไปแดงเลยก็แดงแดงได้ก็ได้แดงบ้าแดงบ้า
ไอ้เหลียว โอ้แดงบ้าวันละวันนู้
มันเป็นโรงกันแล้วนะน้อง
มันเป็นลงราคาที่มา ตัวเด็กก็มาคนนี้
ว่าป้าไหม วิว่าป้าไหม
ตัวเด็กก็มาคนนี้ก็คือโดดวาเลนไทน์นะหรือว่าเป็นชมพู่ก้องจังเก่งมาว่าปลาละโนดนะตัวเด็กก็มาคนนี้นะ ครับ ตัวเด็กก็มาคนนี้ก็คือก็โดดวาเลนไทน์เรือเป็นชมพู่นะก้องจังเก่งมาว่าปลานะ โดดวาเลนไทน์นะตัวนี้โดดวาเลนไทน์เป็นชมพู่นะ ก้องจังเก่งบานว่าปลาละโนดนะ320,000 บาทนะคนนี้นะ320,000 บาทนะ ตัวนี้โลกล้องไปตาบนนะไม่ตัวนี้โลกล้องไปตาบนนะ ตัวนี้เป็นโลกล้องไปตาบนนะ โดดวาเลนไทน์เนี่ยจนมาได้จ้างกลาง สเบอร์หนึ่งกลางนะลาดุจนาปากคนนะตัวนี้นะ ตัวนี้จนมาแล้วจ้างกลางนะจนมาแล้วจ้างกลางเกยสเบอร์หนึ่งกลางลาดุจนาปากคนนะ จนมาเป็นว่ากบเครื่องเลี้ยวมัดกวัดต่อแกงเลงเลี่ยมดีนะ รอขู่จนนะรอขู่จนนะ ขู่จนจนมาอุ่น ตัวเนี้ย จนมาอุ่นเปอุ่นลาดุจนานี่
หนาวตัวนี้โคจนมาเนี่ยนะ ต่างได้บาวเดียนะ
ตัวนี้ดีเลย
ไปในเดือนนะ
กามาคนโดดวาเลนไทน์นะตัวที่กามาคนนี้โดดวาเลนไทน์นะ โดดวาเลนไทน์เป็ดชมพูก้องจังเก่งบานวัวปลาละนุดนะตัวนี้นะ นี่ใจใหญ่คนยังไง
ได้นะพันนะคุยมาปากกูปานะ เอาอะไรอ่ะ ไปเอาไว้นู่นไหมชาเขียวน้ำผึ้งเจลลี่ ค่อยมา
โดดวาเลนไทน์นะตัวที่อยู่ในจอในกล้องโดดวาเลนไทน์เป็ดชมพูกล้องจังเกงบานว่าปลาลาโนดนะตอนนี้นะ
ไม่ก่อยกินนะ
รอกูจนนะรอกูจนนะ รอโดดตองไล่อัศวินควันเมืองเลยว่าไอ้ดอกบัวนะก้องหนองอามกายโกจอตองเก้าอกนะ
ไปจอว่าพอแค่นี้ วันนี้ ไม่ไปเอาไป ยกเจ็ดกันเจ็ด
หน้าพักพ้นได้ไหม ไปหน้าพักพ้นได้ไหม
เจดูเจดู มา เบกเบนะถ้าว่านากันในโลก
ไอ้มันไม่ได้กายต้องหัวใจ ก็ได้ไอ้น้ำใจไก่ แต่ตายหัว ต้องใจ เราจับเป็นเลยเต่ากูเลย
ต้องอย่าตกใจ
อย่าตกใจนะตอนตัดสิน
มันต้องอย่าตกใจ ยืนกลางไปเลย
ยืนกลางกระต่ายกาเดียว
มัน เบเบนากันนากัน ตัวนี้หลาดุดจะนายปักปนนะทำไมอีกตัวนี้หลาดุดมาจะนาปักปนนะ จนสามครั้ง ตัวนี้จนมาเรียนสามครั้งนะ สเบอร์หนึ่งครั้งหลาดุดจะนาปักปนนะเป็นโลกล้องเป็ดตาบอลนะตัวนี้นะ กูจนก็เดินทางข้ามไปเลยนะกูจนก็เดินทางข้ามไปเลยนะทำไมนะกูจนเดินทางข้ามไปเลยนะ โดดตองไล่อัศวินควันเมืองดอกบัวนะโดดตองไล่อัศวินควันเมืองเรียกว่าดอกบัวก็หนองอามกายโกจอตองเก้าหกนะ